สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ฝนก็ตกหนักนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ เมื่อคืนนี้ฝนตกตลอดทั้งคืนเลยนะคะ คาดว่าวันนี้ก็คงจะมีเด็กนักเรียนมาโรงเรียนน้อยนะคะ เนื่องจากว่าการเดินทางมาโรงเรียนก็จะลำบาก เมื่อเช้านี้ก่อนมาโรงเรียนดิฉัน อ่า แวะสวนผักหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไปชมนะคะว่าสถานการณ์สวนผักหน้าบ้านเป็นอย่างไรบ้าง จะรอดหรือจะร่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ โอ้ย บักพริกมรณภาพแล้วฝนตกต่อเนื่องกันสองมื้อนะคะ ป๊าด บาดนี้แมงเม่าก็ออกหลาย ฝนตกหนัก เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งผักบัวอยู่ในกระถางเด้อจ้า มันสิรอดชีวิตบ่ ไป ว้า มาเบิ่งพี่น้องต้นหอม น้ำท่วมกระถาง คันแบบนี้บ่เหลือเด้อจ้านี่บ่เหลือนี่ โอ้ย แมงเม่าบินเต็มเลยนี่ บ่เหลือบ่เหลือ คันฝนตกนี่ผักบัวสิบ่ถือกันกับน้ำฝนสิตายเด้อค่ะเด้อ เราต้องทำการให้เธอรอดชีวิต โดยการ โอ้ว นี่ เงียงไว้เลย อืม อืม อีกกระถางหนึ่งน้ำท่วม เงียงเลย นี่อีกกระถางหนึ่ง โอ้ รับอากาศ แบบนี้รอด อ่ะ ซุ่มนี่มื้อแลงจั่งมาเฮ็ดเมื่อยแล้ว นี่ แต่ว่าผักอีตู่ผักอันนี้ ผักกาดนี่ บ่เป็นหยัง ถูกฝนแฮ่งงาม โอ้ ไป ไปโรงเรียนได้ป่ะ อืม ผักกาดหิน ผักกาดสดก็งามงาม อืม เอาเดี๋ยวมื้อนี้เราสิเก็บไปกินกับป่นกัน เอาดอกมันนี่ล่ะ มันจั่งแซ่บ อ่ะ คือเด็ดยาก อืม อืมได้หลายแล้ว พอแล้วส่ำนี้